สวัสดีครับผมแดกสะใจกับเอ๋จิบินะครับผมเรามากินลูกชิ้นเดือดนะครับ ลูกชิ้นเดือดนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเอาอะไรมา
นี่ไง
นี่เหรอ
อืม
เดือดปุดๆเอากี่ไม้
คนละสองก็ได้แกเอาแหละ
เอาไส้กรอก ไส้กรอกกับเนื้อ
ครับผม
เอาไส้กรอกเพิ่มหรือเนื้อเพิ่ม
ไส้กรอกกับเครื่องใน
ชิ้นเดือด เดือดปุด
ถ้าไม่ร้อนขึ้นได้ครับ
ๆอ๋อคืนได้
แต่พรุ่งนี้ไม่รับคืนนะครับ
พรุ่งนี้เหลือแต่ไม้แล้วลุง
ไม้สิบบาทนะครับผม น่าอุดหนุนลุงเขาได้นะตลาดกรุงนนท์ใช่ไหมลุง
แต่ถ้าไม่อร่อยไม่รับคืนนะครับ เพราะไม่รู้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อย
อร่อยครับ
ครับผม
อร่อยมากมีหลากหลายนี่ อืมชิ้นเดือดนะครับ สิบบาทเท่านั้น
เดี๋ยวรวมเลยนะครับ
รวมไปเลยเลย
เจ้ากี้บอก รูดไม้ลืม
อืม ผักให้ด้วย เต็มที่เลยวันนี้ นี่ นี่นี่เคาะกันด้วย
รูดไม้
แล้วแต่
รูดไม้เลย
นี่ครับผม เดือดทำไมทำไมต้องทำทำ
เหลือไม้หนึ่งนะครับ
มันต้องทำให้เดือดปุดๆอะลุง
ค่ะ
เรียกเรียกลูกค้า
ให้น้ำจิ้มมันร้อนอยู่ตลอด
นี่นี่นี่ เดี๋ยวลงให้โปรโมทให้นะ เดี๋ยวเพื่อดังนะ มีคนติดตามผมอยู่ประมาณสองคน เดี๋ยวสองคนนั้นจะดูนะครับผมโอเคครับผม
ครับผม
เรียบร้อยผมมาที่มือ ชิมนะครับผมชิมหน้าร้าน เอาไม่เอาตัวนี้
เป็นหมูเป็นเนื้อครับ เป็นเนื้อธรรมดา